เรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะพี่หนุ่มมา
อีกที่หนึ่ง
ที่ที่3ค่ะ
เขาเรียกภูหลวง
ภูหลวง
ภูหลวงอันนี้คล้ายๆกับภูกระดึง
อ่า
เพราะว่าอะไรทราบไหม
เพราะว่าอะไร
คุณเอารถขึ้นไปไม่ได้
อ่า
คุณจอดด้านล่างเนี่ยคุณใช้เวลาในการเดินทางขึ้นไปบนภูหลวงในอนุสลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง
อือหือ
โอเคไหม
โอเค
แต่พอคุณขึ้นไปถึงข้างบนปุ๊บเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ความสุขมันจะมาหาทันทีเลย
ยังไงอ่ะ
โอ้โหพันไม้ต่างๆกล้วยไม้ดอกไม้
อ๋อ
ความสวยงามมันบังเกิดขึ้นในใจนี่คืออีกหนึ่งโลก ที่เราสามารถขึ้นเดินขึ้นไปบนภูหลวงได้
ค่ะ
โดยระยะทางอยู่ที่ประมาณสักน่าจะ 4-5 กิโลเมตรนุสลาแต่ต้องปีนป่ายขึ้นไปแต่จะไม่ลำบากเหมือนอย่างภูกระดึง
อื ม ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่นี่ขึ้นไปได้แต่ในส่วนหนึ่งก็จะเป็นหน้าผาชะโงกออกไปแต่ว่าพันไม้คนที่นี่เขาเข้าไปกันส่วนใหญ่ก็คือกุหลาบกุหลาบแดงกุหลาบขาว
ค่ะ อืม
ที่ไปถ่ายภาพกันแล้วก็จะมีพันไม้กล้วยไม้ต่างๆเยอะ ส่วนใหญ่คนที่จะขึ้นไปภูหลวงเนี่ยนอกจากจะไปสัมผัสอากาศหนาวแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไปถ่ายภาพในเรื่องของพันไม้กำลังออกในช่วงนี้ด้วย
อ๋อ
เห็นไหมนี่ส่วนหนึ่งแล้วก็จะไปอยู่ตรงหน้าผามองมาเลยนะ
ค่ะ
มองโอ้โหลงมานะถ้าในช่วงทะเลหมอกลงเนี่ยมันก็จะอีกหนึ่งบรรยากาศแต่ในช่วงแดดออกก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ
อือฮึ อืม
ของภูหลวงจังหวัดเลย
ค่ะ
ภูที่เท่าไหร่ฮะ
3
ภูที่3ภูที่4ไปที่อำเภอท่าลี่เลย
ทาลี่
เขาเรียกภูสวนทราย
ยังไงอ่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งภูซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆภูหลวงเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าการเดินทางไปที่นี่ก็คือเหมือนกันไปจอดรถแล้วก็เดินขึ้นไป
ค่ะ
ที่นี่จะมีน้ำตกที่สวยงาม แล้วที่นี่เขามีบริการในเรื่องของอาหาร งั้นคุณไปที่นี่ไม่ต้องกลัวคุณสามารถที่จะไปสั่งอาหารที่นั่นรับประทานได้แต่ส่วนใหญ่เลยที่ผู้คนเดินทางไปที่ภูสวนทรายแห่งนี้นะคุณสลา
ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไปเช้าเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าห่างจากที่เมืองเลยเนี่ยประมาณสัก107 กิโลเมตร
ก็ใช้เวลาวิ่งประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
แล้วก็จะกลับในตอนเย็นๆส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยพัก
ได้ไหม อืม ค่ะ
แล้วเขาจะมาพักแต่แถวภูเรือหรือไม่งั้นเขาก็จะเข้าไปพักในตัวเมืองเลย
อื
แต่ว่าลักษณะการวิ่งรถเนี่ย
ม
จะวิ่งจากท่ารี่มาเนี่ยนะฮะก็คือถนนเนี่ยเป็นเส้นสวยงามนะนิสลา
ค่ะ
จะมีเนินขึ้นเนี่ยไม่เยอะ
อา
แต่พอเราช่วงที่มาถึงอำเภอภูเรือแล้วจะเข้าตัวเมืองเลยอันนี้จะเป็นอยู่ในช่วงของหุบเขา
ค่ะ
ก็รถก็จะใช้เวลาช้านิดหนึ่ง
อือฮึ
แต่ว่าช่วงที่คนจะลงไปอำเภอท่าลี่เนี่ย
ค่ะ
ตรงนั้นก็จะมีเป็นเนินนิดๆเนี่ย
อาๆ
ส่วนใหญ่คนจะจอดรถแล้วก็ไปถ่ายภาพลงไปก็จะเห็นถนนแล้วก็มองไปเกือบๆจะถึงที่ เขาเรียกอะไรเป็นด่านนะ
อืม
ระหว่างแม่น้ำเหืองอ่ะ
ค่ะ
ไทยที่อำเภอท่าลีแล้วข้ามไปเพื่อนบ้านของเรา
ค่ะ
ที่นี่จะมีพระมหาธาตุเช่นเดียวกับพระธาตุพนมเหมือนกันชื่อพระมหาธาตุสัจจะ นะครับที่นี่เขาสร้างเพื่อที่เขาเรียกว่าอะไรการสร้างเพื่อต่ออายุองค์พระธาตุพนมน้องสลาฮะ
ค่ะ อืม
ที่นี่ส่วนหนึ่งคือสวยงามเหมือนกันฮะใช้ได้ทีเดียวน่าสนใจนะไปที่ท่าลี่เนี่ยหรือคุณจะข้ามไปเที่ยวเพื่อนบ้านของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นไหมครับส่วนหนึ่ง
ใช่
เดินทางไปเที่ยวปลายฝนต้นหนาวหลังจากนั้นคุณจะกลับวันไหนหรือคุณจะไปยังไงเนี่ยเส้นทางการเดินทางแบบนี้เลย
แบบไหน
เราจะบอกเลยกรุงเทพลมสักลมเกา ไปเส้นทางสายนี้ก็จะถึงด่านซ้ายด่านซ้ายมาภูเรือ ท่ารี่
อือฮึ
เสร็จแล้วคุณจะพักที่นี่หนึ่งคืนแล้วเข้าตัวเมืองเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปเชียงคานหนึ่งคืนจากเชียงคานคุณวิ่งไปเส้นนี้เลยฮะน้องศิลามาออกที่หนองคาย
อืม
จากหนองคายปุ๊บมาเข้าอุดร
ค่ะ
อุดรมาขอนแก่น
อา
มาพักขอนแก่นสักหนึ่งคืน
ค่ะ
น่าสนใจอะไรทราบไหมที่ขอนแก่น
สนใจอะไร
เขามีตลาดที่น้องนิสลาไม่เคยไป
อืม
เขาเรียกตลาดต้นตาล
ต้นตาล
เป็นตลาดที่ใหญ่มาก
อ๋อ
น้องนิสลาไปเดินแล้วไม่อยากกลับอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะพี่หนุ่ม
อยู่ที่บริเวณถนนใหญ่เลย
ค่ะ
ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นใกล้ๆใกล้ๆกันไม่ไกลกันมากแต่ว่าอยู่ติดถนนใหญ่เลย
อ๋อ ค่ะ อาๆๆๆ
เห็นเลยจะเห็นต้นตาลเลยและติดไฟสวยงามเลย มีที่จอดรถประมาณ300คัน โอ้โหนุสลาพี่หนุ่มไปเดินมา2ชั่วโมงนะแต่บังเอิญว่าวันนั้นไปมีคนที่เหมือนว่าอายุเขาเยอะแล้วอะเขาอยากกลับที่พักอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เรามันวัยรุ่นอะ
อืม
เราก็อยากเดินต่อแล้วสินค้าเนี่ยใครว่าไปเดินแถวแถวหัวหินนะที่ตลาดจักรจันทร์นะ
อา
ลองมาเดินที่ตลาดต้นตาลของขอนแก่นมากโอ้โหสุดยอดเยอะมาก
มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน จริงเปล่า
กระโปรงเสื้อยืดสวยๆรองเท้าสุภาพสตรี
อา
อาหารการกินเพียบ
อ้าวๆไปๆๆๆ
โอ้โห หาไม่ได้เลย
ค่ะ
งั้นไปเที่ยวกันเห็นไหมสองที่ที่ไหนภาคเหนือ
ใช่
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ถูกต้อง เราพัก
สบายใจ
เราพักกันช่วงนี้กันก่อนนะคะแหมรู้สึกว่าจะกลืนน้ำลายแล้วพี่หนุ่มเพราะว่าอะไรไหม
ครับ <laughs>
หิวด้วยอยากไปด้วยแล้วตกลงจะทำยังไงดีจะเอาฟังในเวลาเดียวกันทำสองอย่างได้ไหม
หิวด้วย ไม่ได้อะสิ
อ้อขอพักกันก่อนค่ะ
อ้าวได้ครับ